สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูกระชายค่ะ เนี่ยค่ะ หัวยังไม่ยาว หัวแต่ยาวๆ แต่ไม่อ้วนเลยนะ ขุดไปกินนิดนึง เนี่ยค่ะ พอได้กินค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พอได้กินค่ะเพื่อนๆ มีอยู่หน่อยนึง ไม่เอาไปเยอะค่ะ เอาไว้ในล้อยางแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยล้มหมดแล้วค่ะ ว่า แรงแล้ว ริมถนนรถวิ่งผ่านดัง เนี่ยค่ะ ยุบหมดแล้วค่ะ อันนี้จะขุดไปกิน เอาไปกินนิดเดียวไม่ต้องเอาเยอะ เนี่ยค่ะ เขาล้มหมดแล้ว แต่จะปล่อยให้ไว้ในล้อยางแบบนี้แหละค่ะ ถ้าขุดไปหมดมันจะเสียไวนะ เนี่ยค่ะล้มหมดเลย นี่ค่ะ ยุบหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ มะนาวก็ยังเก็บไม่หมดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่ห่อเอาไว้ ยังอยู่อีกเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เก็บไปไว้แล้วนี่ เอาถุงทิ้งไว้ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ยังอยู่เยอะค่ะ ยังแข็งค่ะเพื่อนๆ ยังไม่นิ่ม ยังใหญ่ได้อีกเยอะค่ะ ก็เลยยังไม่เก็บ วันนั้นเก็บไปหลายลูกอยู่ เหลือแต่ลูกที่นิ่มๆค่ะ ที่แก่แล้ว ยังอยู่หลายลูกเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสีกระชาย <laughs> ตอนยุบแล้วสวยไปอีกแบบค่ะเพื่อนๆ เหลืองอลามเลยใบ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ